안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ตอนนี้เกาหลีเขากำลังมีการพูดคุยกันผ่านทางเว็บบอร์ดออนไลน์หรือว่ากระทู้ออนไลน์ The Q นั่นเองนะครับ และก็มีใน Planet ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเข้ามาพูดถึงกันหลายพื้นที่เลยทีเดียวก็ยังอยู่ในประเด็นของการร้องเพลงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องนี้เขาเจาะจงมาที่ฮอ Yunjin จาก LE SSERAFIM ในปัจจุบันนี้กับฮอ Yunjin จากรายการ Produce สี่สิบแปด นั่นเอง ถ้าใครเนี่ยเคยดูรายการ สี่สิบแปด นะครับก็จะรู้เลยว่าฮอ Yunjin ของเรานั้นเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าร้องเพลงดีมากๆ โดยเฉพาะใน Stage Into the New World ทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับ แต่ว่าการตัดต่อของรายการนั้นเนี่ยก็มีการทำร้าย Yunjin อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ทางฝั่งแม่เกาเนี่ยเขาก็บอกไว้นะครับว่าในรายการ Produce สี่สิบแปด หรือว่า Produce สี่สิบแปด นั้น Yunjin เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการร้องมากๆ ทำให้ผู้ที่ชมรายการประทับใจเมื่อได้เห็น Yunjin ในร้องเพลงโดยเฉพาะใน Stage Into the New World ของรุ่นพี่ Girls' Generation แต่พอได้เห็น Stage ที่โคเชล่าแล้วเนี่ยกลับทำให้แฟนๆบางส่วนหรือว่าชาวเน็ตเกาหลีบางส่วนรู้สึกแปลกไปนะครับว่าเอ้าทำไม Yunjin ตอนนั้นกับตอนนี้ถึงแบบว่าการร้องเนี่ยแตกต่างกันแบบนี้ โดยเจ้าของกระทู้เขาได้พูดกันต่อไว้นะครับบอกว่า Yunjin นั้นเธอไม่ได้เป็นเสียงหลักระหว่างในรายการ Produce สี่สิบแปด หรอ ในระหว่างการประเมินตำแหน่งเธอได้ร้องเพลง Into the New World ทำได้ดีอย่างชัดเจน แม้ว่าคิมแชวอนจะเป็นคนที่ชนะอันดับที่หนึ่งในการโหวตในเวลานั้นไป แต่ในแง่ของทักษะในด้านการร้องความคิดเห็นของเธอต่อสาธารณะมันทำให้เป็นผลดีต่อ Yunjin จริงๆ อารมณ์แบบว่าทำได้ดีแล้วก็คนเนี่ยชื่นชมมากๆเลยนะครับกับการร้องเพลงในตอนแข่งขันในรายการ Survival อย่าง Produce สี่สิบแปด เขาก็ได้อธิบายเพิ่มด้วยนะครับว่าศักยภาพของ Yunjin นั้นได้ระเบิดให้ทุกคนที่ดูรายการได้เห็นแล้วก็ต่างรู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยเธอร้องเพลงได้เก่งขนาดไหนทำให้ Into the New World ในตอนนั้นเนี่ยดีมากๆกับการโชว์ perform บนเวที และก็ถูกบดบังมาโดยตลอดรวมไปถึงการตัดต่อของรายการก็ทำให้เธอนั้นไม่ได้รับความสนใจได้เท่าที่ควร แต่ว่าเสียงร้องของเธอกลับทำให้ทุกคนรู้ถึงศักยภาพที่แท้จริง แต่เขาก็บอกนะครับว่า stage ที่โคเชล่านั้น Yunjin อาจจะยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร หรือว่าทำให้รู้สึกว่า Yunjin ที่เคยร้อง Into the New World แบบปังๆคนนั้นหายไปไหน แต่ว่าเหล่าแฟนคลับนะครับแล้วก็ชาวเน็ตอีกจำนวนไม่น้อยเลยก็ต่างออกมาบอกว่าให้ดูให้ดีก่อนการเต้นของ Le sserafim เนี่ยเต้นหนักแล้วก็เต้นแรงมากๆ ต่อให้ Yunjin จะโอเปร่าได้เลยเก่งแบบขั้นสุด แต่เจอท่าเต้นที่โหดขนาดนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีกันบ้างแหละที่ทั้งเหนื่อยทั้งหอบแล้วก็เสียงแกว่ง ทางที่ดีเนี่ยควรจะไปโฟกัสที่การเต้นไหมว่าถ้าเต้นเนี่ยทำให้ศิลปินเขาเหนื่อย แล้วก็ทำให้ศิลปินเนี่ยโฟกัสกับการร้องได้ยาก มากๆนะครับแต่ว่าก็มีชาวเน็ตอีกหลายคนเลยที่บอกว่า Yunjin นั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมเสียงของตัวเองเวลาที่อยู่บนเวทีได้แบบสม่ำเสมอและก็มีที่บอกว่าเสียงของ Yunjin เวลาอยู่บนโคเชล่าทำให้รู้สึกว่าเธอเหมือนไม่ได้เป็นนักร้องที่ดีเท่าที่ควรจะเป็นแต่ฉันยังจำภาพการโอเปร่าของเธอได้บางคนถึงกับบอกว่าอยากให้ Yunjin เนี่ยยืนร้องและโชว์ไปเลยว่าเธอร้องเพลงได้เก่งขนาดไหนแต่เข้าใจได้การแสดงนั้นต้องเต้นต้องโชว์ทุกอย่างเธอทำได้ดีที่สุดเท่าที่เธอจะสามารถทำได้นะเวลานั้นบางคนก็บอกว่ารายการ Produce สี่สิบแปด เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการตัดต่อมากๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถตัดต่อได้คือเสียงร้องของ Yunjin ที่ทำให้ทุกคนประทับใจครั้งนี้มีประเด็นหลายอย่างเกิดขึ้นและมีปัจจัยหลายสิ่งบนเวทีฉันคิดว่าถ้าหากเธอได้ยืนร้องปกติยังไงก็เป็นเหมือนเดิมและพัฒนาขึ้นมากกว่าตอนที่เข้าแข่งขันในรายการแน่นอนซึ่งถือว่าเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งคนให้กำลังใจ Yunjin เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็อยากให้แบบเอ้ยทางค่ายรับรู้ feedback มีการปรับเปลี่ยนท่าเต้นหรือว่าทำอะไรให้มันแบบว่า support ศิลปินกับการร้องเพลงหน่อยแต่บางคนก็คือติเพื่อก่อมีและก็ไม่ได้ติแต่ด่าเลยก็มีเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนะครับสวัสดีครับอันยอง